สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องนุ่งแฟนคลับตู้ถาพาแซ่บที่ฮักแพงทุกทุกคนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็พ้อกับตู้ถาพาแซ่บอีกแล้วครับผม ก่อนที่จะรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ดังๆ เด้อครับเด้อ ขอกำลังใจให้ตู้ถาพาแซ่บนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ รับชมได้แล้วครับผม
เนื้อหมูครับผม เนื้อหมูปนเนื้อสามชั้นเนาะครับเนาะ อันนี้ก็หนังต้มสุกแล้วครับผม หนังหมูครับ อันนี้ก็เครื่องในไส้อ่อนครับผม ไส้อ่อนตับครับผม อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้ดิบครับ ตะไคร้สด อันนี้ก็พริกลาบครับผม เป็นพริกลาบสูตรมะแขว่นนะครับ สูตรมะแขว่นเมืองเหนือครับ อันนี้น้ำปลาร้าผสมกับกะปิ ผสมกับเกลือป่นครับผม อันนี้ก็ตะไคร้ หอม กระเทียม เจียวให้หอมๆ ครับ สับเสร็จเรียบร้อยครับผม กะเครื่องปรุงวัตถุดิบก็มีประมาณนี้เนาะครับเนาะ ต่อไปก็สิได้เฮ็ดจัดการขั้นตอนการลาบแล้วเนาะครับเนาะ เอาหม้อโลมาครับผม หม้อโล หม้อโลหรือหม้อแกงนั่นแหละครับผม ใส่หมูฟักลงไป หมูฟักหมูซอยปนกับสามชั้นเนาะครับเนาะ สามชั้นก็ซอยๆๆ น้อยๆ บางๆ ลงไป เพื่อให้มีความนุ่มความหอมครับผม เอาแต่เนื้อหมูแท้ๆ มันก็แข็งกระด้างครับผม สิกินบ่แซ่บเนาะครับเนาะ ก็เอาเนื้อหมูสับผสมกับสามชั้นเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นหนังครับผม หนังต้มสุกแล้ว เปื่อยพอดีแล้วครับ ใส่ลงไป แล้วก็เอาเครื่องในเนาะครับเนาะ เครื่องใน ตับกับไส้อ่อนครับผม บ่มีหลายอย่างครับผม บางเทื่อก็ใส่เส้งจี้เนาะครับเนาะ ใส่เส้งจี้ ใส่หัวใจลงไป ใส่ไส้ใหญ่ลงไปนำ อันนี้มันก็บ่มีหลายก็ใส่แค่นี้เนาะครับ ใส่ไส้อ่อนกับตับก็พอครับผม อันนี้ตะไคร้สดครับผม หั่นๆ ซอยๆ ฝอยๆ ใส่ลงไปเลยครับ เพื่อความหอมครับผม แล้วก็ใส่ตะไคร้ หอม กระเทียมเจียวหอมๆ ใส่ลงไปครับผม เพื่อความหอมละมุนของลาบนะครับเนาะ ลาบหมูสูตรเหนือสูตรบักแคนเนาะครับเนาะ ใส่ลงไปหอม อันนี้เป็นเครื่องหอมครับผม ใส่ลงไปสิหอม รสชาติน่ากินครับผม ชวนกิน ต่อไปก็น้ำปลาร้าครับผมน้ำปลาร้าผสมกับกะปิเนาะครับเนาะผสมกับเกลือป่นใส่ลงไปนำกันเลยครับผม ใส่ลงไปนำกัน ตัก1ทัพพี2ทัพพี3ทัพพี3ทัพพีครึ่งครับผมเอาเบรกไว้ซะก่อนเนาะครับเนาะมันสิเข้มแห้งโพด บ่ต้องใส่เบิดครับผม เอาต่อไปกะคนครับคน <laughs> คน อ้าวลืมผงวิเศษใส่ผงวิเศษจักหน่อยเนาะครับเนาะอย่าใส่หลายมันแพ้โรคไตเนาะครับเนาะ เพื่อรักษาสุขภาพ บ่ต้องใส่ชูรสหลายครับผม ใส่ชูรสลงไปแล้วก็ใส่พริกลาบครับผมพริกลาบเหนือพริกลาบสำเร็จเนาะครับเนาะ พริกลาบสำเร็จสูตรบักแคน หอมๆบักแคนเนาะครับเนาะ ลาบมื้อนี้ก็เป็น ลาบสูตรทางเหนือเด้อครับเด้อ ทางสูตรทางเหนือของตู้ถาพาแซ่บเอาใส่พริกลาบเหนือลงไปครับผม หอมครับผมเอาบาดนี้ก็ขยำขยำเนาะครับเนาะ ใส่ถุง ถุงมือบ่มีเนาะครับเนาะถุงมือบ่มีก็ใส่ถุงยางก็ได้ครับผม ถุงยางถุงหิ้ว คนคนขยำขยำให้เข้าๆกันครับผม เรียบร้อยครับผมโอ้สีสันเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยสีสันเป็นตาแซ่บหอมพี่น้องหอม หอมห่วยห่วยโอ้ยบัดนี้เอาไปขัวสุกเด้อครับเด้อบัดนี้เอาไปผัดน้ำมันต่อครับผม ข้างกระทะแล้วครับ เอา กระทะกะบ่ได้ล้างหรอกครับเป็นกระทะที่เจียวหอมกระเทียมตะไคร้ตะกี้เนาะครับเนาะเอาความหอมของกระทะบ่ต้องล้างออกเนาะครับเนาะ น้ำมันก็เหลือติดอยู่นิดหน่อยความหอมของตะไคร้ของ หอมแดงกระเทียมเจียวเมื่อกี้ก็ยังติดอยู่ครับบ่ต้องล้างครับผมเอาลงผัดได้เลยครับ ข้างกระทะแล้วก็ ตักลาบลงผัดก่อนเนาะครับเนาะ อันนี้กินแบบสุกครับผมบ่ได้กินแบบดิบเนาะครับเนาะ ผู้ใดมักก็กินแบบดิบได้เด้อครับเด้อผู้ใดมักดิบก็ได้ บ่ได้ใส่เลือดครับผม บางคนเขาก็ลาบใส่เลือดเนาะครับเนาะตู้ถาบ่ใส่เนาะครับเนาะใส่ก็ สีสันมันก็สิชวนกินไปอีกแบบเนาะครับเนาะ ตู้ถาก็บ่ได้ใส่บ่มีเลือดก็เลยบ่ได้ใส่ครับผมที่จริงก็ต้องใส่เลือดนำล่ะครับ ลาบหมูดิบต้องใส่เลือดนำเนาะครับเนาะบางคนก็กินดิบบางคนก็กินสุกตู้ถาเอามากินสุกครับผม เอามาผัดน้ำมันเนาะครับเนาะ เหยาะ พริกอีกจักหน่อยบางทีมันบ่เข้มข้นปานใดใส่พริกลาบอีกจักหน่อยเนาะครับเนาะ ตั้งกระทะ คั่วน้ำมันเลยครับผมบ่ต้องใส่น้ำมันหลายเด้อครับเด้อใส่หลาย มันเยิ้มครับผมเพราะว่าอยู่ในนี้สามชั้น หรือว่ากระเทียมเจียวพวกหอมพวกกระเทียมเจียวมันก็มีน้ำมันอยู่แล้วนะครับเนาะเราก็บ่ต้องใส่น้ำมันหลายเนาะครับมันเยิ้มครับผม ใส่น้ำมันหน่อยๆครับผมแล้วเอามาผัดครับผมมาผัดมาคั่วน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้ก็คั่วใกล้สิสุกแล้วเนาะครับเนาะโอ้ยหน้าตาออกมาสิเป็นจั่งซี้ครับพี่น้องสุกแล้วก็โอ้ยหอมเตะดังพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคักขนาดพี่น้องหอมหอมโอ้ยอยากให้พี่น้องได้กินนำเด้อครับเด้อ ลาบหมูสูตรเหนือสุดยอดครับผม สูตรเหนือของตู้ถาพาแซ่บมื้อนี้ก็ ลาบบางส่วนก็ บ่เหนือ100%เนาะครับเนาะตู้ถาก็เอามาลาบสูตรตู้ถาอีกเที่ยหนึ่งเนาะครับเนาะแต่พริกลาบเป็นของเหนือ100%ครับผมเอาซิมครับซิมบาดนี้โอ้ยหอมพี่น้อง มามามาเด้อมากินนำกันบาดที่นี่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมสิตักเสิร์ฟแล้วเด้อครับเด้อบาดนี้มากินกับแตงเนาะครับเนาะกินกับบักแตงกินกับผักกาดขาว กับต้นหอมผักชีเนาะครับตักออกมาก็เอาผักชี โรยๆโรยๆเพื่อความหอมครับอันนี้ตอนลำเราสิบ่ได้ใส่หอมใส่ผักชีลงไปเด้อครับเด้อเพราะว่าเอามาผัดมาคั่วแล้วมันสิลวกสินี่มันก็บ่หอมเนาะครับเนาะกินมันก็สิบ่หอมเฮามาใส่ผักหอมต้นหอมผักชีตอนเราตักออกมาเสิร์ฟเนาะครับเนาะ
นี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆครับผมที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจตู้ถาพาแซ่บครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งลำๆรวยๆครับผมมีสุขภาพที่ดีๆเด้อครับเด้อขอบคุณครับบ๊ายบายครับ